สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปของชาววันพุธหรือผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 เรามาดูกันนะคะว่าชาวพุธค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะในเดือนพฤศจิกายนคลิปเนี่ยเป็นการหยุดทำไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำใหม่แต่อาจจะเป็นต่อจากนี้ไปก็อาจจะทำเดือนละหนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะทีนี้เรามาดูว่าชาววันพุธจะเป็นยังไงบ้างเรื่องของการเดินของดาวเนี่ยคุณไปฟังในคลิป12ราศีได้นะคะแล้วก็ว่า1วันเกิดเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับบางท่านเพราะว่า1วันเกิด12ราศีเช่นกันทีนี้เรามาดูกันชาวพุธจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวตนของคุณนะ ชาวพุธค่ะช่วงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันมีจังหวะช่วงหนึ่งอยู่แล้วที่ไม่ว่าคุณจะไปสื่อสารไปตกลงไปเจรจาผลประโยชน์ธุรกิจทางการเงินพ่อค้าแม่ขายจะมีความสำเร็จนี่เกิดขึ้นกับคุณเองนะคะไม่ว่าคุณจะต้องไปวิ่งเต้นก็ตามทีรวมไปจนถึงคุณอาจจะมีในเรื่องของสัญญาว่าจ้างงานก็ได้ด้วยนะคะส่วนนักค้านักขายเนี่ยช่วงนี้รายได้จะก่อเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของแหล่งรายได้ของคุณ ช่วงนี้ บางท่านจะมีเหตุในเรื่องของธุรกรรมการเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านที่ไปเกี่ยวข้องกับลูกค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็อาจจะไปกับลูกกับบริวารด้วยของคุณเองส่วนการติดต่อต่างๆนานาใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล นะคะธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสที่ดีด้วยใครทำงานแบบมีตำแหน่งหรือทำงานในองค์กรการเงินมันมั่นคงอยู่แล้วรายได้ของคุณเงินเดือนนะคะตรงนี้ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายหรือคุณจะต้องมีเกณฑ์การดำเนินเรื่องเดินเอกสารอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ไปเกี่ยวข้องกับบริวารก็ได้ที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ใกล้ตัวได้เช่นกันนะคะส่วน ชาวพุทธเนี่ยใครที่เจอปัญหาก่อนหน้านี้และปัญหาในเรื่องของเอกสารปัญหาในเรื่องของคดีความ จะมีความสำเร็จค่ะนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณทำอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชีพไปเกี่ยวข้องวิชาการอาชีพปรับแก้ไขอาชีพทนาย นะคะอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับเรียกว่า ประกันต่างๆ ช่วงนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีก็คือโอกาสของการเงินของคุณนะคะส่วนบางท่านมีนะคะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะค่าใช้จ่ายเงินประกันอะไรก็ว่ากันไป ด้วยซ้ำในเรื่องของการงานความเจริญความก้าวหน้าปรับโยกปรับย้ายตำแหน่งเนี่ยค่ะในเรื่องของการงานที่บอกว่างานของคุณเกิดความมั่นคงนะคะคุณจะมีโอกาสมีแนวโน้มปรับโยกปรับย้ายปรับตำแหน่งหรือคุณกำลังรอคอยข่าวดีจากผู้ใหญ่ก็ได้ นะคะเพราะว่าบางท่านอยากจะย้ายแล้วบางท่านอาจจะมีปัญหากับหัวหน้างานแล้วอึดอัด บางทีอึดอัดนะคะการโดนกดดันบางทีเราอยากจะออกความคิดเห็นอะไรก็ออกไม่ได้น้ำท่วมปากอย่างเงี้ยมันเป็นความอึดอัดความกดดันอยากจะย้ายแล้วก็มีสิทธิ์ได้ย้ายด้วยนะคะส่วนสำหรับ ใครจะเปลี่ยนงานเลยจะมีโอกาสเปลี่ยนสำเร็จค่ะใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน นะคะส่วนในเรื่องของการเงินโชค ระวังค่าใช้จ่ายรั่วไหลไปกับบริวาร นะคะค่าใช้จ่ายของคุณน่ะหรือค่าใช้จ่ายกับภาษีสังคมอะไรแบบนั้นก็ว่ากันไปหรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับประกันสุขภาพอะไรก็ได้ใครคาดหวังเงินเก่าๆอยู่จะมีโอกาสนะคะใครที่คาดหวังเงินเก่าๆของคุณเองนะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ สุขภาพเหรอคะ เอาสุขภาพก่อนนะ ปัญหาสุขภาพ จะเป็นจริตอารมณ์ซะมากกว่า นะปัญหาสุขภาพอะนะคะบางทีอาจจะเครียดคิดมากคิดเยอะ หรืออารมณ์ประมาณว่าฉันอยากจะมี โลกส่วนตัว ได้หมดนะคะอยากจะมีโลกส่วนตัวก็ได้ ส่วน ช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการทำบ้านการปรับปรุงบ้านได้ด้วยนะคะของชาว วันพุธหรือบางท่าน เปลี่ยนแปลงเพราะบางท่านทำงานในองค์กรบางท่านจะมีการปรับโยกปรับย้ายนะคะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของถิ่นฐานที่อยู่อาศัยได้เช่นกันช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัว จะมีความอึดอัดอะไรกับลูกไหม ฮะหรือความอึดอัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวได้หมดเลยนะคะตรงนี้ด้วย อันนั้นส่วนหนึ่งแล้วก็ บางทีก็อาจจะหมายถึง คุณอาจจะรู้สึกว่า ช่วงนี้ลูกเขาอาจจะแบบว่าเริ่มโตแล้วหรือเขาเริ่มมีความลับอะไรกับคุณหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง นะคะตรงนี้ถ้าไม่ใช่ก็คือคนใกล้ตัวคุณเองนี่แหละ หรือเขาอยากจะทำอะไรใหม่ๆถ้าเขามีความคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไอเดียใหม่ๆที่อยากจะเริ่มต้นอยากจะทำก็มีโอกาสที่ดีนะเขาอาจจะมีความคิดก็ได้ที่เขาอยากจะทำหรือเขาอยากจะคุณอยากจะทำแต่เขาอาจจะอยู่เป็นที่ปรึกษาอยู่เบื้องหลังหรือคอยชี้นำคุณก็ได้ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยแหละความเครียดความคิดมากความคิดเยอะสิ่งใดๆที่คุณคิดมากคิดกังวลสิ่งใดๆที่คุณ เรียกว่า มีความคิดระแคะระคายนะคะมันก็จะอยู่ช่วงนี้ด้วย ส่วนบางท่านเนี่ยก็รู้สึกว่าเขามีเรื่องราวปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับคุณหรือถ้าคุณมีเรื่องราวปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับเขาระวังช่วงนี้เขาจะต้องจับผิดคุณนะคะ ส่วนสำหรับ คนโสดมีคนเข้ามาให้เลือกค่ะช่วงนี้ชาววันพุธยังไงก็น่าจะมีเสน่ห์ด้วย นะคะน่าจะมีเสน่ห์แต่คนที่เข้ามาก็ระวังด้วยเขามีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกับคุณหรือเปล่าเขามีอะไรที่ปกปิดปิดบังกับคุณหรือเปล่าหรือเขายังไม่ชัดเจนอะไรใดๆหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งเหมือนกับว่ามีเข้ามาแหละแต่มันก็ยังบ่งบอกถึงความไม่ชัดเจนนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าชาววันพุธจะเป็นยังไงบ้าง งานเด่น ใครรอคอยข้อตกลงต่างๆในเรื่องของงานจะมีความสำเร็จในเรื่องของข้อตกลงใครรอการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็จะมีโอกาสในเรื่องการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเพราะบางท่านต้องการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายละคุณอาจจะเป็นคนเสนอก็ได้นะคะตรงนี้ในเรื่องการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้าย รอคอยเงินเก่าๆจะมีโอกาสได้เงินเก่าๆไม่ว่าเงินตรงนั้นจะเป็นเงินอะไรก็ตามมาจากช่องทางไหนก็ตามที่คุณคาดหวังที่คุณรอคอยอยู่นะคะการติดล่าช้าในเงินที่คุณจะต้องได้มาอย่างเงี้ยแต่คุณก็ต้องได้นะคะช่วงนี้ด้วยอ่ะ มาดูกันนะ ชาวพุธนะคะ มาดูกันในเรื่องของการงานค่ะ เรื่องของการงาน โอ้โหความอึดอัดมาเลยอยากจะเปลี่ยนแปลงเหลือเกิน ฮะ บางท่านเจอหัวหน้านะ บางท่านมีในเรื่องความกดดันกับหัวหน้านะคะหรือความกดดันกับคนรอบข้างได้อารมณ์ประมาณว่าเอ๊ะทำไมฉันทำงานแล้วมันอึดอัดอะไรอย่างนั้นก็ยังได้ต้องการเปลี่ยน นะต้องการเริ่มงานใหม่และก็บางท่านก็ต้องการขอโยกย้ายเองด้วยบางท่าน นะคะแต่ตรงนี้มันฟ้องขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลง ใครที่กำลังโลเลในการตัดสินใจฉันจะเปลี่ยนดีไหมฉันจะเปลี่ยนดีไหมก็น่าจะมีการตัดสินใจที่ต้องเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงใครแค่คาดหวังการรอคอยเท่านั้นเองบางท่านก็คาดหวังการรอคอยคุณก็ได้ข่าวดีมาละข่าวดีที่มันติดล่าช้าเอ๊ะทำไมมันไม่มีข่าวข่าวอ่ะ นะคะเริ่มจะถอดใจด้วยซ้ำไปบางทีก็มีข่าวคราวเข้ามาแล้วรวมไปถึงการติดต่อการวิ่งเต้นงานต่างๆการไปตกลงธุรกิจการติดต่อการเสนอโครงการโปรเจกต์ของคุณ ไปวิ่งเต้นกับลูกค้า ความสำเร็จความสมหวังมานะคะตรงนี้ด้วยนะใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอาชีพที่แบบว่าต้องใช้ ต้องติดต่อผู้คนหรืออาชีพเซลล์หรืออาชีพที่ต้องใช้วาจาวาทศิลป์ช่วงนี้ ค้าขายด้วยก็ต้องใช้วาจานะการสื่อสารอะไรของคุณนั้นน่ะก็เชื่อว่าเป็นที่เขาเรียกว่าก็น่าจะเป็น น่าเชื่อถือนะคะลูกค้าที่เคยติดต่อไปแล้วเงียบหายไปนะคะยังลังเลอะไรกับคุณอยู่บางทีก็จะได้ข่าวกับลูกค้าเหล่านั้นได้เหมือนกัน แล้วก็ชาววันพุธจะมีโอกาสมากๆเลยที่คุณจะต้องตัดสินใจบางเคส อยากจะมีงานทางเลือกใหม่ นะคะหรือบางเคสกำลังอยากจะเรียนรู้อะไรบางอย่าง อะไรข้อศึกษาหาข้อมูลบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณเองนั่นก็คืออีกหนึ่งงานทางเลือกของคุณได้ส่วนบางท่านกำลังจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ บางท่านอยากจะไปศึกษาต่อก็มีนะคะ ตรงนี้ ส่วน ในบางเคสเพิ่งจบการศึกษามา มองเห็นเพิ่งจบการศึกษามา บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เรา บางท่านก็โชคดีโดนเรียกตัว โดนจองตัวใครที่ เพิ่งสำเร็จการศึกษามานะคะรวมไปจนถึงบางทีคุณก็อาจจะหมายถึงว่าอ่ะก็คาดหวังแหละในเรื่องของการไปสอบไปสมัครไปสัมภาษณ์อะไรแบบนั้นนะ ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีด้วยพ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายช่วงนี้ตกลงเจรจาวาจานำพาโอกาสมาให้กับคุณก็คือหมายถึงการตกลงเจรจาอะไรใดๆของคุณเองค้าขายอะไรของคุณเองคำพูดคำจาของคุณเองก็มีประสิทธิภาพลูกค้าก็ตกลงซื้อขายสินค้าคุณเช่นกัน ชาววันพุธด้วยนะคะส่วนชาววันพุธเนี่ย ระวังปัญหาไว้บ้างใครที่ทำงานในองค์กรเนี่ยขึ้นปัญหาทั้งนั้นเลย นะคะปัญหาความอึดอัดปัญหาการคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยหรือการกดดันก็ได้คุณมีความรู้สึกคุณกดดัน นะคะ หรือจะมีใครก็ตามที่อาจจะแบบเบื้องหน้าอย่างเบื้องหลังอย่างได้หมดอันเนี้ยส่วนหนึ่งนะคะที่เหมือนว่าเหนื่อยในการแบบสู้รบปรบมือกับรอบด้านของชาววันพุธ ส่วนใครอยากจะเปิดตัวธุรกิจใหม่ๆหรือกำลังปรับปรุงแหล่งทำกินก็ได้หรือกำลังแบบว่าโอ้โหกำลังจะปรับรีโนเวทได้มาแล้วมีโอกาสได้เปิดตัวค่ะธุรกิจของคุณเองแหล่งทำกินของคุณเองออฟฟิศของคุณเองร้านค้าของคุณเอง นะคะค่าใช้จ่ายก็อาจจะไปเยอะสักหน่อยหนึ่งแหละถ้าคุณจะต้องทำตรงนั้น โอเคนอกนั้นใครอยากจะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจของตัวเองสู่ ต่างถิ่นแดนไกลธุรกิจนำเข้าส่งออกอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะใครทำอาชีพโค้ชอาชีพที่ปรึกษา ทำอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องอสังหา นะช่วงนี้ ช่วงรีบเร่งแล้วนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ท้ายปีก็ได้นะคะตรงนี้มันหมายถึงการรีบเร่งของคุณเอง นะคะ ใครทำธุรกิจอสังหาก็มีโอกาสได้ มีนะบางคนทำมาแล้วอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสนะคะในการตกลงต่อรอง ส่วนบางท่านก็กำลังรีบเร่งอยู่เร่งทำให้มันเสร็จก่อนทันเวลาอะไรอย่างนั้นด้วยก่อนทันเวลาข้ามปีเพราะมันมองว่ามันเป็นในเรื่องของการข้ามปี <coughs> มาดูการเงินค่ะ การเงินการทอง โอ้โห อย่าทำอะไรเกินตัวเกินไป หรือมีภาระรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย นะคะการเงินจะไปกับบริวารค่ะมีปัญหากับบริวารนะ คะตรงนี้ หรือใครทำบ้านอยู่ก็ระวังมีปัญหากับผู้รับเหมาก็ได้เหมือนกันหรือต้องรีบเร่งกับผู้รับเหมาเลยค่ะเพราะงานมันอืดนะคะใครที่ทำบ้านอยู่อ่ะส่วนบางเคสค่ะการเงินก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายบ้างกับการปรับเปลี่ยนแปลงปรับปรุงในเรื่องของแหล่งทำกิน รวมไปจนถึงคนที่กำลังจะเปลี่ยนงานก็อาจจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายของตัวเอง นะคะใครว่างงานก็ต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายของตัวเอง ตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งรวมไปจนถึงบางเคสจะมีโอกาสในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะ ค่าใช้จ่ายการเดินทางได้ นะคะตรงนี้ของคุณเองนะ แต่บางทีมองว่ามันจะเป็นในเรื่องของภาระรับผิดชอบรอบด้านมากกว่าที่คุณต้องรับผิดชอบทุกสิ่งอย่าง นะคะภาระรับผิดชอบแล้วก็ช่วงนี้ อย่างน้อยๆแหล่งเงินของคุณมันเข้ามานะคุณก็กำลังจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินด้วยการคาดหวังการรอคอยการพยายามวิ่งเต้นการพยายามติดต่อกับลูกค้าการพยายามจะปิดการขายให้ได้อย่างเงี้ยโอกาสแหล่งเงินของคุณก็เข้ามาบางท่านได้เงินทางไกลเงินต่างถิ่นแดนไกลเพราะบางท่านทำธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกล นะคะรวมไปถึงอาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายการเดินทางด้วยชีพจรรองเท้าของคุณเองเงินก้อนใหญ่มาด้วยแหละโชคมาดีกว่าต้องเรียกว่าโชคบางทีอาจจะมีโอกาสได้โอกาสอะไรใหญ่ๆบางสิ่งบางอย่างหรือโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเกี่ยวข้องกับการเงิน นะคะตรงนี้ด้วยนะ โอเคใครจะซื้อขายบ้านอ่ะโอเคอันนั้นมีสิทธิ์ ในเรื่องของการเงินการทอง แล้วก็บางท่านอาจจะมีโอกาสได้ของมีค่าของมีราคาหรือจะขายของมีค่าของมีราคาของคุณเองก็ได้ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง นั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ในเรื่องของการเงินมีโอกาสมีโชคทางการเงิน นะคะโชคทางการเงินมาจากความสามารถของคุณเองนะมาจากการขยันการลุยละของคุณเองนะคะในช่วงจังหวะนี้หรือคุณอาจจะได้เงินอะไรเก่าๆของคุณอันนั้นก็ส่วนหนึ่งทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ โชคลาภจริงๆรู้สึกว่า โอเคชาววันพุธอย่างน้อยๆสิ่งที่คุณได้เหนื่อยมาเพียรพยายามมานะคะอะไรก็ตามตอนนี้มันคือผลลัพธ์กลับมาในเรื่องของการเงินนะ อ่ะทีนี้มาดูโชคบ้างมีอะไรบ้างไหมในเรื่องของโชคโชคจริงๆเลย คู่ค้าคู่ธุรกิจคู่หุ้นส่วนทั้งนั้นค่ะ นะคะโชคของคุณและก็บางท่านอาจจะหมายถึงการมีโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างกับผู้อุปถัมภ์ใจดีลับๆของคุณเองก็ได้เงินลับๆของคุณเองนั่นก็ส่วนหนึ่ง นะคะ ส่วน ในบางท่านหรอ อยากจะเดินทางไปสายมูเตลูไหมเนี่ยเท่าที่เห็น นะบางทีมีการเดินทางไปสายมูด้วย เนี่ยคุณมีโชคอะไรมาก็ไม่รู้หรือบางท่าน อาจจะมีการไปบนบานติดสินบนด้วยบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้แล้วคุณได้มาแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องมีเกณฑ์การเดินทาง นะคะตรงนั้นด้วยนะ อันนี้ก็เขาก็ฟ้องมาว่าคุณติดสินบนไว้นะคะถ้าคุณมีการไปขอมูเตลูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญไปงานบุญอะไรของคุณก็ว่ากันก็มีโอกาสได้โชคทางการเงินโชคมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาววันพุธจะมีโชคการเงิน บางท่านได้โชคการเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านได้โชคการเงินจากธุรกิจที่คุณรอคอยข่าวดี นะคะ โอเค บางท่านก็ถ้าใครเป็นเด็กอะคุณมีโชคเงินกับผู้ใหญ่อยู่แล้ว โอเคน่าจะประมาณนี้ของชาววันพุธนะคะและก็ในหลายๆท่าน คุณเป็นผู้ใหญ่ก็หมายถึงคุณต้องมีจ่าย ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็ต้องมีจ่าย เพราะบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายบริวารเครือญาติค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะ หรือค่าใช้จ่ายอาจจะมีเป็นช่วงของวันหยุดที่อยากจะไปพักผ่อนไปเที่ยวไปเดินทางก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย เพราะมีเคสในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย วันหยุดพักร้อนอะไรของคุณก็ ตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่ง นะฮะตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่งโอเคใครคาดหวังใครรอคอยอะไรอยู่จะได้ข่าวดีที่คุณสมหวังสมปรารถนา รอคอยอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่คนมีขั้นคนมีตำแหน่งได้หรือคุณรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกัน นะคะบางท่านก็รอคอยอะไรเงินการลงทุนเก็งกำไรเนี่ยของคุณที่เงิน บางท่าน อันนี้บอกไว้ก่อนนะ มันไปตกตำแหน่งการลงทุนเก็งกำไรหรือการเสี่ยง บางทีคุณอาจจะรอคอยเงินตรงนั้น นะคะเมื่อไหร่จะได้ผลกำไรเราก็อยากจะรอคอยตรงนั้นอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็บางท่านก็จะมีโชคค่ะ น่าจะมีโชคสุขภาพระวังเช่นกัน คนใกล้ตัวได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะ สุขภาพร่างกาย หรือจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปปรึกษาหารือหรือเปล่าพบแพทย์หรือเปล่านั้นก็ส่วนหนึ่ง นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นผู้ใหญ่นะเนี่ยเท่าที่เห็น เป็นกังวลอะไรหรือเปล่าในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะ ถ้าไม่ใช่ก็คือมีเหตุค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เงินประกันสุขภาพ ใครจะไปปรึกษาหารือพบแพทย์หรือจะเปลี่ยนแพทย์ได้นะเปลี่ยนแพทย์ทางเลือกก็ได้ค่ะ ถ้ารักษาเอ๊ะทำไมมันยังเป็นอยู่อะไรอย่างนั้นทำไมมันไม่เห็นดีขึ้น ก็มีการเปลี่ยนแพทย์ทางเลือกได้เหมือนกัน ขอรวบเลยค่ะมาดูในเรื่องของความรัก ชาววันพุธ ว้าววันพุธใครทำงานแบบมีตำแหน่งอ่ะ ใครทำงานในองค์กรจะมีการปรับโยกปรับย้ายสำเร็จ ใครรองานใหม่ก็จะได้ข่าวดีงานใหม่สำเร็จแล้ว นะคะในช่วงนี้ด้วยนะ ภายในครอบครัวระวังปัญหา กับบริวารนิดนึงหรืออยู่ดีจะต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่ต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายในเรื่องของยวดยานพาหนะ นะคะ หรือบางท่านอยากได้รถคันใหม่ ได้ นะคะได้ด้วย แล้วก็รอโชคมีโอกาสมีโชค ใครคาดหวังโชคเงินที่ไปลงทุนเอาไว้เงินที่จมอะไรเอาไว้นะคะจะมีโชคการเงินตรงนั้นด้วยได้โอกาสได้เงินก้อนด้วยค่ะ นะคะแล้วก็การอาจจะเป็นธุรกิจที่ต้องไปติดต่อการค้าต่างถิ่นแดนไกลที่มันส่งผลดีดีขึ้นก็ได้นะคะส่งผลดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้หมด นะคะใครจะขายรถก็ได้ขายเอาใครอยากขาย โอเค ส่วนบางท่านจะได้เงินอะไรเก่าๆแล้วก็ความคิดไอเดียเก่าๆที่อยากจะผุดขึ้นมาสร้างใหม่มีโอกาสด้วยความคิดไอเดียของคุณที่คุณอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสได้ลุกขึ้นมาปัดฝุ่นทำใหม่สักทีหนึ่งนะคะโอเค ส่วน ตรงนี้ ก็ระวังนิดนึงค่าใช้จ่ายการเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันปุบปับ ด้วยนะ มีค่าใช้จ่ายการเงินที่ปุบปับ เงินได้มาจ่ายไปก็ได้ นะเงินได้มาจ่ายไปหรือจะมีเหตุการณ์ปรับปรุงบ้าน ถ้าไม่ใช่ซ่อมรถอ่ะก็คือปรับปรุงบ้านแล้วแหละ การทำทุกร้านใหม่อะไรอย่างนั้นนะการได้ร้านใหม่อันนี้ได้ แล้วก็เผลอๆอาจจะมีช่วงวันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยเดินทางนะคะรู้สึกว่าจะมีการเดินทางการไปเที่ยวร่วมกันภายในครอบครัวไหมอันนี้ก็ส่วนหนึ่งของชาววันพุธส่วนสำหรับ คนที่มีปัญหาความรัก คู่ไหนที่มีปัญหาแล้วไม่พัฒนาการกันเลยอ่ะ ลองมาปรับทัศนคติกันใหม่ไหม นะนี่พยายามทำนายแบบซอฟที่สุดแล้วนะเพราะรู้สึกว่าเห็นคอมเมนต์ขอพูดเลยค่ะเห็นคอมเมนต์หนึ่งในราศีไหนไม่ทราบได้บอกไทยแตกแยกอ่ะบาปนะก็ดูดมันมาแบบนี้คุณจะคิดว่าคนทั้งโลกไม่มีใครแตกแยกเลยเหรออ่ะอันนี้ขอบอกนะคะเพราะไพ่มันออกมาแบบนี้ นะคะ เพราะว่าในตำแหน่งคู่รักครอบครัวก็ไม่ได้ไทยแตกแยกอยู่แล้ว คนที่มีปัญหาความรักสิมีการห่างเหินต่อกันแน่ มีการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นต่อกัน นะคะแล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วย รู้สึกหึงหวงแรงด้วยนะระวังการหึงแรง ระวังด้วยล่ะ หึงแรงหึงเงียบหึงแรงเนี่ยได้หมดเลย นะคะ ก็ระวังนิดนึงส่วนในบางเคสก็หมายถึงว่า แอบ ไปมีคุยกับคนอื่นแล้ว เรียบร้อยแล้ว นะคะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยก็จะเป็นการวิวาทะต่อกัน นะคะการทะเลาะต่อกันการแรงใส่กัน นะก็มันหมายถึงคนอื่นเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์นี่แหละคนอื่นคือใครล่ะก็คือศัตรูหัวใจนี่แหละนะคะมือที่สามนี่แหละเข้ามาแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ที่คุณรู้สึกคนที่คุณรู้ได้อะว่าเขาไม่พร้อมเขาคุณกับเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ความสัมพันธ์ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งความรักความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่ไม่มีความชัดเจนอะไรใดๆต่อกันเขาก็ต้องการทางเลือกใหม่ ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้หรืออาจจะเป็นคนของคุณที่เจ้าชู้ก็ได้หรือตัวตนของคุณเองก็ได้ที่เจ้าชู้ นะคะตรงนี้ได้หมดก็ระวังด้วยอะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องของมือที่สามอ่ะมันจะไม่มีในโลก หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วไปมีทางเลือกใหม่เรียบร้อยแล้วก็ได้เพราะอาจจะหมายถึงทางเลือกใหม่ อาจจะมีอะไรที่แบบว่าก็ลองคุยกันดูในเมื่อความรักของเรามันเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งต่อกันแล้วมันไม่พัฒนามันย่ำอยู่กับที่ก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทางเลือกใหม่ มาดูค่ะบทสรุป ระวังอารมณ์การหึงหวงหึงแรงกันนะ แล้วก็ความลับค่ะ มันจะค่อยๆชัดเจนขึ้น ความลับด้วย มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทางเลือกอยู่แล้ว อาจจะเป็นคุณเองแล้วล่ะที่คุณจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญโดยเฉพาะคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาร่วมสร้างอนาคตร่วมกันมา เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญถ้าความรักตรงนี้มันไม่สามารถพัฒนาไปไหนได้ก็อาจจะปล่อยกันไปจบไหมจบค่ะเลิกลา นะคะนี่คือการเลิกลาการตัดสินใจจบว่าความรักมันไม่สามารถพัฒนา โอเคไม่เขาเลิกคุณก็เลิก แล้วก็ถ้าถามว่าถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่ายังไม่ชัดเจนอ่ะ คุณก็รู้สึกได้ว่าเขาก็ยังไม่มีความรับผิดชอบอะไรใดๆหรือตรงนี้อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมรับผิดชอบอะไรใดๆคุณต้องการทางเลือกใหม่ต้องการพบคนใหม่ๆ อะไรแบบนั้นได้หมด มันเกิดจากการกระทำอ่ะ มันเกิดจากสภาวะที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ มันมีเหตุแล้วก็มีผลตามมา คนโสดอิสระจังเลยปลดปล่อยเนาะ ทำไมอ่ะปลดปล่อยจังเลยเหรอ ไม่นะชาวโสดคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบมิตรภาพใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หรือใครที่แบบว่ามัวแต่คิดเครียดคิดมากคิดเยอะในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องปลดปล่อยปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตของคนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงปีใหม่แล้วคุณก็ต้องเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว นะคะโอเคใครที่อยากจะย้ายตัวเองไปไกลๆไปไหนก็ได้เดินทางไปไหนไปเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ไปปลดปล่อยไปทิ้งอดีต เอาที่สะดวกเพราะมีเห็นว่าเดินทางด้วย นะส่วนบางท่านมีคนเข้ามาก็จริงแต่ทำไมความรู้สึกของคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขามีอะไรแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดทำไมเขายังไม่ชัดเจน ได้ส่วนคุณอาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะที่คุณไปหลงวาจาหลงเสน่ห์ใครบางคนอยู่ นะอยากจะสานสัมพันธ์อยากจะพยายามสานสัมพันธ์แต่ทำไมเขายังแบบว่า ยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างนั้นก็มีส่วนหนึ่ง มาดูบทสรุปค่ะ โสด ความรักระวังกักกัก ระวังความรักที่มันยังไม่ชัดเจน นะหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คุณแหละคุณโสดเขาต้องไม่ชัดเจนกับคุณอยู่แล้วหรือช่วงนี้คุณจะเสน่ห์เนื้อหอมก็ได้มีทั้งคนมีตำหนิคนมีเจ้าของเข้ามาหาคุณอย่างเงี้ยแต่ตัวตนของคุณคุณก็ยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์อันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะและการกลับมาฮิวตัวเองการกลับมารักตัวเองคือสิ่งสำคัญของชาววันพุธ เพราะบางเคสก็อยากจะต้องการโลกส่วนตัวต้องการแค่มิตรภาพต้องการแค่ส่งเสริมความรักก็ยังไม่ชัดเจนก็ได้ด้วยอันนั้นคือบางท่านที่เข้ามาก็แบบว่ารู้สึกว่า ฉันก็ยังไม่ถูกใจ หรือเปล่าสเปคสูงโลกส่วนตัวสูงอารมณ์ประมาณนี้ยังไม่ถูกใจ นะหรืออดีตที่เคยคาดหวังมันกลับไม่ได้มันผิดหวังมาจะมาเริ่มต้นใหม่กับใครฉันก็ยังไม่ถูกใจเอาเป็นมิตรภาพกันไปเอาเป็นส่งเสริมกันไปวันข้างหน้ารอเลือกความรักครั้งใหม่รอเลือกความรักดีๆรอเลือกคนที่ใช่รอเลือกคนที่ถูกสเปคกับคุณอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง นะฮะโอเคนี่คือ ชาวโสด โอ้โห หลายๆท่านกำลังเพิ่งเปลี่ยนแปลงมาเองนะก็น่าจะถึงเวลาใครที่เปลี่ยนแปลงมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็ได้ค่ะ เพื่อโอกาสใหม่ๆของคุณเอง นะคะแต่เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ต้องเลือกที่จะลองปล่อยวางแล้วต้องเลือกที่จะลองเปิดใจดูบ้าง นั่นคือการเปลี่ยนแปลง มาดูบทสรุป สรุปใครจะเดินทางช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางนะคะเนี่ยฮะใครรอคอยข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างอึดอัดกับข่าวดีในเรื่องของงาน บางทีก็มีนะบางท่านระวังปัญหาเก่าๆอะไรมันย้อนกลับมาให้คุณได้แก้ได้ไขนะ แล้วก็รวมไปจนถึงปัญหาอะไรที่มันไปเกี่ยวค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวารคนใกล้ตัว ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับ ลูกหลานลูกน้องได้หมด นะคะทั้งนั้นที่การเงินมีเข้ามาดีไหมการเงินมีเข้ามาดีความสำเร็จในการตกลงเจรจาดี นะคะใครอยากจะเปิดร้านอะไรต่างๆมีโอกาสได้เปิดนะร้านของคุณน่ะ โชคความรักมาไหมมา มีความรักเข้ามาอยู่แล้ว แต่บางที อาจจะเป็นคุณ ถึงได้มองว่าไพ่เขาพยายามจะฟ้องมาว่าอะไรที่เราโมแต่ไปคิดถึงอดีตเราถึงเวลาแล้วล่ะเพราะมันกำลังจะไพ่พยายามจะฟ้องว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนปีเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโอกาสอะไรใหม่ๆเพียงแต่ว่าคุณก็เอาตัวเองออกจากลูปเดิมๆนะคะเพื่อเปิดโอกาสอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองคุณก็กำลังจะมีโอกาสมีรักเข้ามาได้แต่อยู่ที่คุณเท่านั้นเองที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องตัดสินใจหรืออยู่ที่คุณที่คุณแบบว่า ก็ต้องเลือกนะคะบอกเลยว่าคุณเลือกด้วยโลกส่วนตัวสูงด้วย นะคะส่วนคนที่มีปัญหาความรักระวังหนึ่งการหึงหวงสองความลับที่ปกปิดมันจะเกิดขึ้น แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามไม่แก้ไขปัญหาด้วย นะคะตรงนี้โอเคน่าจะประมาณนี้ของชาววันพุธหรือพุธกลางวัน1เดือนเต็มค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับกำลังใจเพราะว่าอาจจะมีการกลับมาทำคลิปเดือนละหนแต่บางทีก็อาจจะต้องดูก่อนเพราะว่าเคยพูดก่อนหน้านี้แล้วว่าบางทีก็อาจจะไม่ทำก็ได้ นะคะก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนาแต่ในเรื่องของการเงินคุณมีเงินเข้ามาแต่มีเหตุจ่ายนะคะมีเหตุจ่ายไอ้จ่ายทุกวันทุกวันของคนเราเนี่ยมันไม่ต้องมานั่งทำนายหรอกมันมีจ่ายอยู่แล้วแต่มันจะต้องมีเหตุจ่ายอะไรที่มันต้องจ่ายอะไรอย่างนั้นน่ะ นอกเหนือจากแบบว่าชีวิตประจำวันของคุณก็น่าจะประมาณนี้ไว้ไปติดตามในคลิป EP อื่นกันค่ะสวัสดีค่ะ